ด่วน บิ๊กบอสชาตรีประกาศเอง โจณัฐวุฒิเจอตะวันฉายภาค 3 ก่อนรับชมคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานให้เราด้วยนะครับ มาตามเสียงแฟนมวยเรียกร้องนะครับสำหรับตะวันฉายเจอกับโจณัฐวุฒิภาค 3 โดยรอบนี้จะซัดกันที่แอตแลนตาในวันที่ 8 พฤศจิกายนนี้ หลังจากที่มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักหน่วงจากแฟนหมัดมวยกับผลการตัดสินระหว่างคู่ของตะวันฉายพีเคแสนชัยมวยไทยยิมและโจณัฐวุฒิภาค 2 ในศึกวัน 167 เมื่อวันที่ 8 มิถุนายนที่ผ่านมา โดยเมื่อช่วงค่ำของวันที่ 19 บิ๊กบอสชาตรีได้ออกมาประกาศผ่านทางสื่อโซเชียลส่วนตัว จัดให้ตะวันฉายกับโจณัฐวุฒิสู้กันอีกครั้งในภาค 3 ในรูปแบบการแข่งขันชิงแชมป์โลกมวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวทเหมือนเดิมนะครับ โดยตามกำหนดการแล้วคู่นี้จะต่อยกันตอนเช้าของวันที่ 9 พฤศจิกายนนะครับ งานนี้ผลจะออกมาเป็นยังไง สายดาราจะรักษาแชมป์ไว้ได้หรือไม่ หรือเข็มขัดจะเปลี่ยนไปอยู่กับโจณัฐวุฒิต้องรอติดตามชมกันครับ แต่ไฟนี้ถ้าออกมาดราม่าอีก ความขลังของเข็มขัดเส้นนี้ก็จะน้อยลงไปมากเลย และพี่ๆแฟนมวยคิดยังไงกับไฟที่จะเกิดขึ้นนี้ เบื่อกันหรือยังครับ พิมพ์บอกเราได้ที่ใต้คอมเมนต์คลิปนี้เลยนะครับ และก่อนจะจากกันไปในวันนี้ แอดมินขอวอนมือน้อยๆ ของพี่ๆน้องๆคอมวย ช่วยกันกด Subscribe ให้แอดมินด้วยนะครับ คนดูคลิปแอดมิน1คลิปมีแค่ 0.1% เองที่กด Subscribe ให้เรา ปวดใจมากเลยครับ